วันนี้บริษัทรีไลเทคจำกัดนะครับ เรามีกล้องความร้อนนะครับ มาวัดอุณหภูมิให้ดูกันนะครับ ว่ากล้องความร้อนที่เราใช้กันทุกวันเนี้ย ที่เราวัดอุณหภูมิแล้วเนี่ยมันเป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ หลักๆวันนี้เราจะมี เตารีดนะครับเตารีด2ตัวด้วยกัน นะครับ แล้วก็มีกระบอกน้ำนะครับ กระบอกน้ำที่เราใส่น้ำร้อนอยู่ข้างในแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า เราจับเนี่ยนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิร้อนแล้วนะครับ แต่เราจะมาดูว่าวัดอุณหภูมิแล้วเป็นยังไงนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเรา มีเตารีดที่ยังไม่ได้เสียบปลั๊กแต่ว่าตรงนี้เรามี กระบอกน้ำที่ใส่น้ำร้อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าถ้าเราวัดอุณหภูมิของกระบอกน้ำอันเนี้ยมันจะได้อุณหภูมิเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับ ตอนนี้เรามีกล้องความร้อนนะครับยี่ห้อฟลุกนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นภาพความร้อนว่าตัว สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ มันอ่านอุณหภูมิได้ 33 องศา 32 องศา นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเลื่อนมาที่ตรง ข้างล่างเนี่ยนะครับ ตรงที่มันแดงเนี่ย เราได้อุณหภูมิที่ 44 องศาโดยประมาณนะครับ มีความแตกต่างของอุณหภูมิ 2 จุดนี้เพราะอะไรนะครับ สังเกตว่า ผนังเนี่ยอุณหภูมิประมาณ 30 กว่า นะครับ ผนังนะครับโต๊ะนะครับโต๊ะในอุณหภูมิประมาณ 30 กว่า 30 องศา อันนี้คืออุณหภูมิโดย แวดล้อมนะครับ ทีนี้ ถ้าเรา ส่องไปที่ตัวกระบอกน้ำเลย เราจะเห็นว่าอุณหภูมิมันเนี่ย นะครับ 33 องศาทั้งหมดเลย นะครับ อุณหภูมิ 33 องศาหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าเรา ติดสติกเกอร์สีดำใหญ่อันนึงเล็กอันนึงนะครับ เราจะได้อุณหภูมิที่ เป็นอุณหภูมิน้ำที่มันร้อนจริงๆ คือ 44 องศา 44 องศา นะครับ อันเล็กเนี่ยมันก็ได้ นะครับ อันเล็กมันก็วัดได้ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมโฟกัสนิดหนึ่ง เห็นไหมฮะ อันเล็กมันก็ได้โฟกัสที่ 44 45 44 เหมือนกัน นะครับ มันคืออุณหภูมิอันเดียวกัน นะครับ แต่ทำไมอุณหภูมิ ที่เราอ่านได้ตรงกระบอกน้ำเนี่ยแค่ 33 เอง นี่คือปัญหาอย่างหนึ่งที่มันเกิดขึ้นของ การใช้กล้องความร้อน นะครับ เบื้องต้น ทีนี้เราลองมาดูอุณหภูมิของเตารีดที่ยังไม่ได้เสียบปลั๊ก นะครับ เราจะเห็นว่าเตารีด2ตัวเนี่ย นะครับ อุณหภูมิ ของเตารีด2ตัวเนี่ย อุณหภูมิมันเท่ากับสภาพแวดล้อมคือสีไม่ต่างเลย สีไม่ต่างเลยนะครับ ยกเว้น เห็นไหมกระบอกน้ำอันเนี้ยนะครับ กระบอกน้ำอันนี้อุณหภูมิที่มันต่างกันอยู่เพราะว่าตัวกระบอกน้ำมีความร้อน ที่มีน้ำร้อนอยู่ข้างในนะครับทีนี้ผมจะลองเสียบปลั๊กนะครับสีขาวครับเสียบปลั๊กตัวนี้ดู นะครับแล้วเรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ครับ โอเคเรามาดูกัน เดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนนะครับ เราจะเห็นว่า ความร้อนเนี่ยมันค่อยๆขึ้น มันก็ค่อยขึ้นคือเท่าไหร่ฮะ ค่อยๆขึ้น80 90 100นะครับ140มองเห็นไหม120 134นะครับ170 180แต่ เตารีดอีกจุดหนึ่งที่เราส่องได้คือเท่าไหร่ครับ60 60กว่าแต่ตอนนี้มันร้อนไปถึง190องศา เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือ198องศา นะครับ แต่อีกจุดหนึ่งอ่านได้เท่าไหร่ฮะ49องศา นั่นหมายความว่า เตารีดอันเนี้ย ร้อนมากเลย เตารีดอันเนี้ยมันมีความร้อนถึงประมาณ160 170องศาด้วยกัน นะครับร้อนมากเลย แต่กล้อง อ่านได้แค่62องศา แสดงว่าปัญหาที่มันมีอยู่160องศาเนี่ย ถ้าเราไม่มีสติกเกอร์หรือไม่มีอะไรที่มันบ่งบอกว่ามันร้อน160เนี่ยเราก็อ่านได้แค่60องศา ปัญหาพวกนี้มันเกิดจาก พื้นผิวตรงนี้ที่มันแหวว แล้วมันทำให้สภาพแวดล้อมที่มีความเย็นหรือมีอุณหภูมิที่ต่ำเนี่ย นะครับสะท้อน พื้นผิวที่แหววเข้ามาที่ตัวกล้องได้มากกว่า พลังงานที่160องศาเนี่ยมันวิ่งออกมาเหมือนกันแต่พลังงานนั้นโดนกลบ ด้วยพลังงานอุณหภูมิที่ต่ำกว่าของสภาพห้องเนี่ย วิ่งเข้ามามากกว่า บริเวณที่มันแหวว เห็นไหมครับปัญหาเนี่ยคือมีปัญหาแต่ว่าเราอ่านอุณหภูมิได้ต่ำแต่ถ้าเกิดอะไรที่มันไม่แหววอย่างเช่นผมแปะสกอตเทปสีดำสีแดงสกอตเทปใสที่มันไม่แหววแล้วเนี่ยมันไม่สะท้อนแสงเนี่ยเราอ่านอุณหภูมิได้สูง เราอ่านอุณหภูมิได้สูงเห็นไหมครับ ตอนนี้เราอ่านได้ แต่ตรงกลางนี่ร้อนมากขึ้นตอนนี้เตารีดอาจจะตัดไปแล้วนะครับเพราะมันร้อนมากอาจจะตัดไปแล้วแต่ก็ยังร้อน แตกต่างจากจุดอื่นอยู่ ดูนะครับ55องศา กับ129องศานี่คนละเรื่องเลยนะครับปัญหาจริงๆคือมันร้อน100กว่าองศา นะครับนี่คือตัวอย่างหนึ่ง กับอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ผมจะลองเอาเตารีดตัวนี้ออกไปก่อน นี้เรามาดูเตารีดตัวนี้กันนะครับ ผมเสียบปลั๊กเลยนะครับ มาดูใกล้ๆเลยครับเราจะเห็นว่าความร้อนเนี่ย มันค่อยๆร้อนขึ้นตาม ฮีเตอร์ของเตารีดนะครับ คือเตารีด2ตัวเนี่ยที่แตกต่างก็คือว่าเตารีดตัวนี้มันจะไม่แวว มันจะมีเคลือบคล้ายๆเคลือบก็เรียกเคลือบตังสเตน หรือเทฟลอน นะครับให้มันไม่แววแล้ว ถ้าเราเอากล้องความร้อนไปวัดเนี่ยเราจะได้ความร้อน ที่ถูกต้องเห็นไหมฮะเราได้ความร้อนที่170อง175แล้วตอนนี้นะครับที่มันแดงมากเพราะว่าขดลวดเนี่ยมันอยู่บริเวณนี้ นะครับ คือบริเวณที่มันร้อนมากที่สุดแต่ปัญหาเหมือนตัวเมื่อกี้จะไม่มีแล้ว นะครับยกเว้นที่ผม ขูดให้มันแววไว้ ที่ผมขูดให้มันแววไว้เนี่ยอุณหภูมิมันจะอ่านได้ต่ำ เห็นไหมครับ สีเขียวเนี่ยประมาณ นะครับผมโฟกัสไปนี่ เห็นไหม มันจะมีสีเขียวๆน้ำเงินเนี่ยคือบริเวณที่อุณหภูมิต่ำซึ่งตรงนี้มันเกิดขึ้นด้วย ที่เราไปทำให้มันแวว นะครับนี่คือปัญหา นะครับนี่คือปัญหา มาดูตัวนี้อีกทีนะครับ ตอนนี้ ผมเอาเตารีดออกนะครับ เราจะเห็นว่าอุณหภูมิของกระบอกน้ำเนี่ย นะครับมันเท่ากันหมดเห็นไหมผมลบให้หนึ่ง มันเท่ากันหมด แต่ถ้าผมหันเตารีด ให้มันร้อนนะครับพลังงานความร้อนไปสะท้อน เนี่ยอุณหภูมิ มันก็จะเห็น นะครับมันจะเห็น อุณหภูมิตรงนี้สูงขึ้นมานะครับ100 กว่า ซึ่งถามว่ากระบอกน้ำเนี่ยอุณหภูมิ100 กว่าองศาซีหรือเปล่าซึ่งไม่ใช่ ซึ่งไม่ใช่ โอเคนี่คือความง่ายของการใช้กล้องความร้อนคือสามารถอ่านอุณหภูมิได้เลยแต่ในความง่ายในความการเช็คเทคโนโลยีมันก็จะมีเอฟเฟกต์ หรือมันมีเทคนิคบางอย่างที่เราจะต้องรู้เพื่อ หาอุณหภูมิที่ถูกต้องให้เจอ นะครับกล้องความร้อนเรามีสองประโยชน์หนึ่งหาปัญหา ที่ซ่อนอยู่ให้เจออันที่สองคือมันจะต้องไม่สร้างปัญหาให้เราสิ่งที่เราอยากได้คือเราต้องเอากล้องตัวนี้มาหาอุณหภูมิที่เราสนใจ และอุณหภูมินั้นต้องเป็นอุณหภูมิที่ถูกต้องบอกเราได้นะครับผมจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ เทคโนโลยีตัวนี้เราเรียกว่าสติกเกอร์ วัดอุณหภูมินะครับสติกเกอร์วัดอุณหภูมิเนี่ยมันเรียกหลักการว่า thermochromic นะครับเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยน นะครับสีก็จะเปลี่ยนตามนะครับซึ่งตัวนี้มันเป็นสินค้าจากประเทศอังกฤษเขานำเข้ามาจำหน่ายในบ้านเรานานพอสมควรแล้วแต่วันนี้ผมได้สินค้าตัวนี้มานานมากแล้วแต่ยังไม่เคยทดสอบจริงๆจังๆนะครับเราจะมีสติกเกอร์ที่หลากหลายนะครับอย่างตัวนี้ สีเขียวเนี่ยคืออุณหภูมิต่ำกว่า50องศา นะครับถ้า50ถึง70มันจะกลายเป็นสีส้ม ถ้ากลายเป็นสีแดงเมื่อไหร่ก็คืออุณหภูมิมากกว่า70องศา นะครับส่วนตัวนี้มันจะบอกตามเลเวล35องศา50องศามันจะขึ้นตามเลเวลเลยเหมือนประหลอดอุณหภูมิ นะครับ อย่างพวกนี้ นะครับถ้าอุณหภูมิถึง77องศาเมื่อไหร่ สีขาวก็จะกลายเป็นสีดำติด record ทิ้งไว้ให้เราเลยคือถ้ามีปัญหาถึงเมื่อนี้เมื่อไหร่ปุ๊บมันจะขึ้นเป็นสี ดำให้เรานะครับ เดี๋ยวลองดูผมจะแปะให้ดูนะครับ มาดูก่อนตอนนี้สติกเกอร์เป็นสีเขียว ครับผมจะลองแปะดูนะเดี๋ยวผมหาอะไรที่มันไม่ร้อน นะครับเดี๋ยวผมลองคร่าวๆดู ผมถอดปลั๊กก่อนดีกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะมีสติกเกอร์ วัดอุณหภูมินะครับตอนนี้วัดอุณหภูมิเนี่ยแม่นมากนะครับความถูกต้องเขาบวกลบ 1% นะครับหรือความถูกต้องมันบวกลบ1องศา C นะครับมาดูใกล้ๆได้นะครับ ตอนนี้ สีเขียวเนี่ยคืออุณหภูมิต่ำกว่า50องศา C นะครับถ้าสีส้มคือ50ถึง70คือตัวนี้มันทำมาเป็น3ช่วงอุณหภูมิคล้ายๆเหมือน เป็นช่วงให้รู้ว่า อุณหภูมิช่วงนี้ช่วงนี้นะครับแล้วก็ ถ้ามากกว่า70เป็นสีแดงตอนนี้เตารีดมันยังร้อนอยู่นะครับเดี๋ยวจะลองทดสอบให้ดูว่า ถ้าเราไปแปะที่เตารีดเนี่ยจากสีเขียวมันจะเปลี่ยนสีเลยนะครับ โอเคลองดูนะตอนนี้มันเขียวอยู่ นะฮะมันกลายเป็นสีส้มแล้วกลายเป็นสีแดงเลย เห็นไหมฮะ ไวมากนะครับความหมายคือว่าที่มันเป็นสีแดงเนี่ยคืออุณหภูมิมันเกิน70องศา C คือถ้าเราแปะไปเลยเนี่ย อุณหภูมิมันก็จะขึ้น เท่ากันหมดเลยนะครับอันนี้เราใช้วิธีคือแค่ลองแตะเบาๆ ไวมาก คือสติกเกอร์ตัวนี้นะครับเนี่ยถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนปุ๊บ เดี๋ยวมือจับปุ๊บอุณหภูมิเปลี่ยนปุ๊บสีมันก็จะเปลี่ยนตาม ตัวนี้เทคโนโลยีเนี้ยใช้มานานมากแล้วเมื่อสงครามโลกครั้งที่2แต่ว่าเป็นเทคโนโลยีของประเทศอังกฤษ นะครับก็เรียกว่า หลักการ thermochromic นะครับ เปลี่ยนอุณหภูมิ ครับตัวนี้สามารถ ไปติดตามที่ต่างๆที่มัน ซีเรียสอย่างเช่นที่มันวัดอุณหภูมิแล้วมีการสะท้อนสูงแล้วเราใช้ตัวนี้มาช่วยด้วยก็ได้ นะครับเพราะว่าถ้าอุณหภูมิเกินเมื่อไหร่ปุ๊บสีมันก็จะบอกให้เราเลยที่ตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลย แล้วเราติดไว้เนี่ยเราติดไว้ถาวรเลยใช้ได้เป็นปีๆเลยติดทิ้งไว้ได้เลย นะครับ หรือว่าตัวนี้อุณหภูมิถ้าเกิน70องศาเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะเสียเลย ครับมันจะเป็นสีดำเลยเดี๋ยวผมจะลองแปะให้ดูตอนนี้มันเป็นสีขาวอยู่ นะครับสีขาวอยู่เดี๋ยวผมจะลองแปะให้ดูนะ ปุ๊บ เห็นไหม กลายเป็นสีดำเลย ความหมายคือว่าตรงเนี้ยมันเกิน77องศาซีไปแล้ว สามารถ มาดูแล้วก็รู้ว่า มีปัญหา อุณหภูมิเกิน77องศาซีซึ่งเราสามารถไปดูว่ามันเกิดจากอะไรอย่างเช่นถ้าเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าก็ใช้โหลดเกินไหมนะครับ maintenance เกี่ยวกับ mechanic ผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าเราใช้ตัวนี้มาดูได้ครับ77นะครับ มันก็กลายเป็นสีแดง สีแดงตรงสีแดงนี่สีส้มสีเขียวหายไปแล้วมันก็คือเกิน70องศาซี คือตัวนี้มันจะเปลี่ยนตามอุณหภูมิหน้างาน แบบ real time หรือว่าตามหน้างานจริงแต่ตัวนี้ถ้าเกิดอุณหภูมิเกินปุ๊บมันก็จะติดค้างไว้เลย ถ้าสูงมากกว่านี้ มันก็จะไม่มีอะไรบอกแต่ว่าเรามีรุ่น ที่มีสเกลให้เลือกตั้งแต่71ถึง160องศาก็มี นะครับหรือว่าจะเป็น154องศาก็มีนะครับหรือจะเอาถึงขั้นเป็นหลัก200กว่าองศาก็มี249นี่ก็เลือกให้เหมาะสมกับการใช้งานได้ ครับ โอเคฮะ อันนี้ก็ หลักๆเราก็จะมีเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยในงาน ซ่อมบำรุงเชิงคาดการณ์หลากหลายมากนะครับวันนี้หลักๆเรามีเรื่องของกล้องความร้อนที่วัดอุณหภูมิได้แบบอย่างง่ายและรวดเร็วแต่มันก็มีเอฟเฟกต์บางอย่างที่กล้องความร้อนก็เจอปัญหานะครับแล้วก็จะมี อุปกรณ์ เทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาช่วยเรื่องตรงนี้ได้นะครับยังไงก็ ฝากไว้เป็นข้อมูลนะครับสามารถที่จะสอบถามพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเราได้นะครับขอบคุณมากครับ